มาชมต่อนะพี่น้อง อยู่ที่ฝูงงัวของลุงช้ำนะครับ TH นะครับ บราห์มันเลือดร้อยไล่ทุ่งนะครับพี่น้อง อยู่เส้นตากฟ้านะพี่น้อง สายเอเชีย แยกตากฟ้านะครับพี่น้อง สายเอเชียนะครับ คันมาจากสิงห์บุรีก็เลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ตรงไปตากฟ้านะพี่น้อง อยู่แถวบ้านทุ่งทะเลทรายนะครับ ตอนนี้นะพี่น้อง มันจะย้ายมาฮอดนะครับ ท่งใหม่นะครับพี่น้อง หญ้างามนะครับ ลูกเขาก็งามนะครับเนี่ย พาเบิ่งบรรยากาศนะครับ โอ้ ลมแฮง เบิ่งบรรยากาศในท่งนะครับ ชีวิตวิถีการเลี้ยงงัวไล่ทุ่งนะครับพี่น้อง พยายามสิพาย่างให้ได้เบิดนะครับพี่น้อง หลายที่สุดนะครับนี่ เบิ่งเลยนะครับพี่น้อง ให้เบิ่งก่อนนะครับนี่ 380 องศานะครับนี่ มีแต่งัวนะครับ เต็มเลยนะพี่น้อง ไป เดี๋ยวบ่าวม็อบจะพาเลาะย่างเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ โอ้ แม่นี่แม่นะครับพี่น้อง หนาลึกนะครับ โอ้ ตัวนี้งามเลยนะพี่น้อง ลำตัวหนานะครับ ลึกนะครับ กระดูกแข้งขาดีนะพี่น้อง เป็นบราห์มันเทานะครับ บ่โบดนะครับ หลายคนถามเข้ามาว่าโบดเป็นจั่งใดนะพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวม็อบสิอธิบายให้ฟังนะครับ งัวเทานะครับพี่น้อง ก็นี่ เพศบ่ดำนะครับพี่น้อง เพศบ่ดำ คลิปหูบ่ดำนะครับ ไปพาไปเบิ่งงัวโบดนะพี่น้อง โอ้ กินหญ้าดีนะพี่น้อง งัวเลี้ยงจั่งซี้แหละนะครับพี่น้อง แลงมาลวดกะ คอกก็เป็นลวดเส้นเดียวนะพี่น้อง ปล่อยไฟนะครับ กับหม้อแบตนะครับ ตัวแปลงไฟจบนะพี่น้อง คอกบ่ฮอด 5,000 นะครับ งัว 700-800 ตัวนะพี่น้อง โอ้ ตัวนี้หนาลึกงามเลยนะครับ นี่นะพี่น้อง งัวเทาโบ๊ทนะครับ หรือวัวเทาโบ๊ทนะครับพี่น้อง ขอบหูดำนะครับพี่น้อง เพศดำนะครับ แต่ตัวนี้ได้ขอบตาดำ แข้งขาดำนะพี่น้อง หนังดำนะครับ คือโบ๊ท 100% นะครับ แต่อย่างน้อยๆ คำว่าโบ๊ทก็ต้องขอบหูดำกับเพศดำนะครับ แต่ว่าคันได้หนังดำ ขอบตาดำนะครับพี่น้อง ดังดำ แข้งขาดำ นั่นคือโบ๊ทนะครับ สุดยอดงัวโบ๊ทเลยนะพี่น้อง โบ๊ทเข้มๆ เลยนะครับ โบ๊ทก็มีโบ๊ทน้อยโบ๊ทหลายนะพี่น้อง แต่ละตัวก็บ่คือกัน นี่คือโบ๊ทเข้มๆ นะพี่น้อง สีนี่พิมพ์นี่ถือว่าเป็นที่ต้องการของตลาดนะพี่น้อง สำหรับงัวเทาโบ๊ท นี่นะพี่น้อง สะออนนะครับ ตัวนี้ก็งัวเทาธรรมดานะพี่น้อง บ่โบ๊ทนะครับ แต่ว่าหนาลึกนะครับ แดดฮ้อนๆ นะพี่น้อง บ่ายโมงนะครับ สะออนนะพี่น้องนี่ ให้เบิ่งนะครับ ชุดรุ่นลูกนะพี่น้อง มีแต่ตัวหนาๆ ย่นๆ งามๆ นะครับ ห่วงนะพี่น้อง ทางดังใส่ปืดๆ เลยนะครับ ก็ระวังนะพี่น้อง เวลาไปใกล้ บ่ว่างัว บ่ว่าควาย คันทางดังใส่นี่ ถือว่าหวงนะครับพี่น้อง ขู่นะครับ ก็ให้ระวังนะครับ บางตัวก็ขู่ซื่อนะครับพี่น้อง บางตัวก็ฮ้ายนะครับ ก็ต้องระวังเอา หนาลึกนะพี่น้อง สะออนนะครับ นี่นะพี่น้อง ตัวนี้หางขาดนะครับ หลายคนถามว่าคือหางขาดนะพี่น้อง เหยียบกันนะครับ งัวมันหลายนะพี่น้อง อาจจะเหยียบกันแต่น้อยหรือเหยียบกันตอนใหญ่นะครับ งัวเวลาอยู่นำกันหลายๆ เนี่ยนะครับพี่น้อง ขังอยู่ในคอกนะครับ หรือนอนร่วมกันเนี่ย เวลาตำกัน ชนกัน ขึ้นไล่โคมกันนะครับพี่น้อง ก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ บางตัวก็เหยียบกันแข้งขาหัก บางตัวก็เหยียบกันหางขาดนะครับพี่น้อง เป็นเรื่องปกติ บางตัวก็ถึงกับเสียชีวิตนะพี่น้อง เหยียบงัวน้อยเสียชีวิต วิธีป้องกันก็คือ 1 เฮ็ดคอกใหญ่ๆ นะครับ 2 กินอิ่มๆ นะพี่น้อง อย่าให้อด คันอดก็สิตำกันนะพี่น้อง แย่งกันกินนะครับ อย่าให้อดนะครับพี่น้อง แล้วก็อย่าให้เครียดนะครับพี่น้อง คลายเครียดนะครับ คลายเครียด เวลาการคลายเครียดก็พยายามอย่าขังเขานะพี่น้อง อย่าขังเขาตลอด ปล่อยเขาได้ย่างเล่นนะครับ มีพื้นที่ย่างเล่นนะครับ สิลุกบ่นะครับพี่น้อง นี่นะพี่น้อง หน่วยการดีนะครับ สูงยาว เนื้อหนังกำลังมานะครับ โอ้ งามนะพี่น้อง หลายคนสอบถามเข้ามานะพี่น้องว่าเป็นหยังคือเลี้ยงแต่งัวเทานะพี่น้อง คือบ่มีงัวแดงคือทางอีสานนะครับ งัวบราห์มันเทานะครับพี่น้อง เป็นงัวที่ให้อัตราการแลกเนื้อดีนะครับพี่น้อง ให้เนื้อหลายนะครับ งัวไล่ทุ่งเพิ่นเลี้ยงอิงเนื้อนะพี่น้อง ขายเนื้อนะครับ ตัวผู้ขายเนื้อ ขุนเนื้อนะพี่น้อง เป็นราคานะครับ ตัวแม่เก็บไว้พัฒนาต่อยอดนะครับพี่น้อง เพราะว่าบ่ได้ซื้อเขาจากทางอื่นนะครับ เอาไว้แทนแม่ที่อายุหลายนะครับ ให้ลูกบ่ได้นะครับ มีปัญหาเรื่องการให้ลูกนะครับ นั่นคือเอาไว้แทนแม่เหล่านี้นะครับ สำหรับตัวเมีย ตัวผู้ไปขุนขายนะพี่น้อง งัวเทานี่ เรื่องกล้ามเนื้อบ่ต้องห่วงนะครับ เพิ่นก็เลยเลี้ยงงัวเทานะพี่น้อง สายเนื้อนะครับ บางคนก็เชื่อว่าเลี้ยงงัวแดงบ่ขึ้นนะครับพี่น้อง เลี้ยงแต่งัวเทานะครับ แล้วแต่ดวงนะพี่น้อง ความถูกชะตานะครับ บางคนก็แม่นอีหลีนะครับพี่น้อง เลี้ยงงัวแดงบ่รุ่งนะครับ เลี้ยงงัวเทารุ่งนะครับ นี่นะพี่น้อง เทาโบดเข้มๆ นะครับ นี่นะพี่น้อง สายเนื้อนะพี่น้อง บ่ต้องห่วงนะครับ บ่ได้เกี่ยวกับหางดอกนะครับ หางขาดบ่ได้เกี่ยวนะครับ ว่าแต่ให้ลูกได้นะพี่น้อง เก็บไว้นะครับ พัฒนาต่อยอด นี่นะครับ ตัวน้อยก็หางขาด เหยียบกันนะพี่น้อง เป็นเรื่องปกตินะครับ มันหลาย โอ้ หนาลึกนะพี่น้อง หนาลึกนะครับ สะออนบรรยากาศนะพี่น้อง ไปนะพี่น้อง เลาะเบิ่งเรื่อยๆ นะครับ นี่นะพี่น้อง อู้ ยาว แฮงยืดแฮงยาวนะครับ งัวน้อยตัวนี้ ในการนี้แข็งแรงนะครับพี่น้อง ข้อดีของงัวฝูง งัวไร่ทุ่งนะครับพี่น้อง ตากแดดตากฝนนะครับ อยู่กับธรรมชาตินะครับ แข็งแรงนะครับ แข็งแรงนะครับพี่น้อง ทนโรคนะครับ ไปเลี้ยงแบบอยู่นำบ้านเฮานี่แฮงอยู่ง่ายเลยนะครับพี่น้อง ย่างนะครับ ย่างตลอดนะพี่น้อง แข็งแรง โอ้ งัวแดงน้อยตัวนี้นะครับ แดงคักแดงแน่นะพี่น้อง ตัวแม่พร้อมนะครับเนี่ย ข้อเสียนะครับ กะเวลาเฮาไปเลี้ยงตัวสองตัวหรือซื้อไป ก็บ่ถือว่าเป็นข้อเสียนะพี่น้อง ปรับสภาพนะครับ กะเรื่องของบางคนอาจจะไปสนสะพายนะครับ กะสิบ่เป็นเชือกแน่นะครับ งัวเคยอยู่อิสระนะพี่น้อง ไปอยู่หม่องแคบๆ บางทีก็สิปรับตัวจักหน่อยนะครับ โอ้ นี่ทีเด็ดอีกนะครับพี่น้อง เบอร์ 721 แล้วก็ 696 นะพี่น้อง เป็นน่าจะรุ่นเดียวกันนะครับ บ่าวม็อบมานี่ถือว่าทีเด็ดเลยนะครับเนี่ย เห็นมาตั้งแต่น้อยนะครับ หนาลึกนะครับพี่น้อง ยาวนะครับ งัวสาว น่าจะใกล้ผสมนะครับ หรืออาจจะท้องอ่อนๆ ไปแล้วนะพี่น้อง เพราะว่างัวอยู่ในฝูง อายุก็น่าจะพร้อมแล้วนะพี่น้อง เป็นสัดแล้วนะครับ โอ้ อยู่สารคามบ่อีหล่า <laughs> บ่มีบุญวาสนาแท้ดอกนะครับพี่น้อง ยังบ่พร้อมเทื่อนะครับ นี่นะพี่น้อง เชื่องนะครับ ก็ต้องเบิ่งเอานะพี่น้อง บางตัวเชื่อง บางตัวบ่เชื่องนะครับ การซื้องัวเฮาก็ต้องเบิ่งดีๆ นะครับ เบิ่งพันธุกรรมนะครับ การจ่ายลูกนะครับ เบิ่งจ่ายลูกดีบ่ดีนะพี่น้อง แม่ขี้ร้ายให้ลูกงาม หรือแม่งามให้ลูกขี้ร้าย หรือแม่งามให้ลูกงามนะครับ นี่คือเรื่องพันธุกรรมนะครับ เวลาซื้องัวนี่ให้เบิ่งเรื่องของพันธุกรรมนะครับพี่น้อง เบิ่งลึกเข้าไปอีกนะครับ คันเฮาเบิ่งลึกได้ไปอีก อย่างงัวฝูงเนี่ย เฮาก็สิเบิ่งลึกได้ไปอีกว่า หนึ่ง แม่ให้ลูกจักโต ได้ตัวผู้ สมมุติว่าลูกให้แม่ได้สามตัวแล้วนะครับ ตัวแรกตัวผู้ ตัวสองตัวผู้ ตัวสามตัวผู้ <laughs> เฮาก็รู้เลยนะครับพี่น้องว่าเป็นพันธุกรรมที่ให้ตัวผู้หลายนะครับ บางตัวก็คั่นผู้คั่นแม่นะครับพี่น้อง บางตัวก็ให้ตัวแม่เบิด อันนี้ก็แฮ่งเป็นตาเอานะพี่น้อง พันธุกรรมเหล่ากอที่ให้ตัวแม่นะครับ จ่ายลูกตัวแม่หลายนะครับ ก็เป็นตาเก็บ เวลาเฮาไปผสม โอกาสเฮาได้เป็นตัวแม่ก็หลายนะครับพี่น้อง บ่จำเป็นต้องไปใส่แยกเพศนะครับ ก็ถือว่ามีโอกาสนะพี่น้อง แล้วก็มีส่วนนะครับ ในการเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นรุ่นเด็กน้อยนะพี่น้อง โอ้ ตัวนี้แหม หนาลึกนะพี่น้อง มาดี มาดีนะครับ สะออนนะพี่น้องพุ้นนะ <coughs> หลังเปเล็บเสียบนะพี่น้อง ท้ายกลมเลยนะพี่น้อง สะออนนะครับ หนาลึกนะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งทางพี้นะครับ นี่พาวนไปเบิ่งอยู่ในฮ่มนะครับพี่น้อง นี่นะครับ ตัวผู้ก็มีแต่หนาๆ นี่แหละนะครับพี่น้อง ข้อดีของบราห์มันเทานะครับพี่น้อง สายเนื้อนะครับ หนาแน่นตึกเลยนะครับ เนื้อดี อัตราการแลกเนื้อดีนะครับ <laughs> นี่นะพี่น้อง สวยนะครับพี่น้อง บรรยากาศ กลับไปนี่ต้องกินยาพารานะพี่น้อง ตากแดดย่างถ่ายงัวเป็นชั่วโมง 2 ชั่วโมงนะครับ กลับไปต้องกินพาราเลยนะครับ นี่นะครับพี่น้อง สะออนนะครับ หนาตึ๊บนะครับ โอ้ หลบฮ่มนะพี่น้อง นอนนะพี่น้อง ซุกฮ่มกันนะครับ <laughs> โอ้ สะออนนะพี่น้อง เห็นแล้วสะออนของเพิ่นนะครับ หญ้าหลายนะพี่น้อง เบิ่งส่วงขี้โพเต็มเบิดแล้วนะครับ แล้วก็นอนนะครับ เดี๋ยวแดดอ่อนๆ น่าจะกินอีก ฟู้นะพี่น้อง หญ้างามๆ นะครับ หนาตึ๊บนะครับเนี่ย แดงก็มีนะครับพี่น้อง แต่ว่าหน่อยนะครับ พ่องัวก็มีนะครับเนี่ย PC นะครับ แบรนด์ PC นะครับ พ่องัว ซื้อมากะหลักแสนนะพี่น้อง 200,000 กว่านะครับ มาตั้งแต่หย่านมนะพี่น้อง ไปจองไว้ นี่แหละนะครับพี่น้อง นี่บรรยากาศ สะออนนะครับ มันกระจายกันอยู่นะพี่น้อง คันมาตั้งแต่อยู่ในคอกนี่ โอ้ เป็นตาเบิ่งนะครับพี่น้อง นี่นะพี่น้อง แดงๆ หัวโล้นก็มีนะครับ เข้าฮ่มนะพี่น้อง พักผ่อนนะครับ งัวอ้วนขึ้นหลายนะครับ อ้วนขึ้นตั้งแต่ตอนผมไปเบิ่งอยู่ สภ. เขาแก้ว ยังบ่อ้วนปานนี้นะครับ ได้หญ้าขึ้นนี่อ้วนคักนะครับพี่น้อง หนาตึ๊บนะพี่น้อง นี่นะครับ สุกฮ่มนะพี่น้อง